ครับผม พงศักดิ์สิงห์ลอพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองครับ
ค่ะ
ก็จะได้มา เล่าพูดคุยสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบอกท่านผู้ฟัง
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุทาหรณ์จากคดีปกครองครับ ในเรื่องของ กิ่งไม้ ที่มันหักหล่นลงมา ถูกรถยนต์ เสียหาย
รถยนต์หมายถึงรถยนต์ของเรา
รถยนต์ที่เข้าไปขับของประชาชนนี่เข้าไปจอด
อ่า
แล้วทีนี้กิ่งไม้ที่
ค่ะ
หล่นลงมา
ช่วงนี้มันเป็นไปได้ด้วยนะคะเพราะว่าลมแรง
หน้าฝน
หน้าฝนฝนตกต้นไม้บางแห่งเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านของเราบางทีเราก็ไม่ได้ดูหรือว่าอยู่ในที่รับผิดชอบของทางเทศบาลอบตหน่วยงานของรัฐเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะเป็นไปได้เพราะมันเก่ามันแก่ <laughs> กิ่งก็หักได้
หลายๆท่านที่บางครั้งพอเข้าไปจอดแล้ว
อยากได้ร่มอะค่ะ
แล้วทีนี้บางคันรถยนต์บางคันก็ไม่ได้ทำประกันภัยไว้ เมื่อกิ่งไม้หล่นลงมา ทำให้เกิดความเสียหายก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องเอาจากใคร
อืมยังไงดีคะ
ครับ แต่ถ้ารถมี ประกัน ทางประกันก็ ชดใช้ไปแล้วก็รับช่วงสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ก็มาฟ้อง ศา
อา
ลปกครอง
อ๋อทางประกันเป็นคนฟ้องใช่ไหมคะ
ฟ้องรับช่วงสิทธิ์มาแล้วก็มาฟ้อง
เพราะว่าประกันต้องไปจ่ายค่าเสียหาย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็รับช่วงสิทธิ์มาก็มาฟ้อง เรียกค่าเสียหาย
อืม
แต่ที่เราก็จะมีอุทาหรณ์ในเรื่องนี้
ค่ะ
มาเล่าสู่กันฟังครับ ก็เป็นการ
ค่ะ
วินิจฉัยจาก ศาลปกครองสูงสุด เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ที่ออ่าง 1120/2563 ครับออ่าง 1120/2563 ครับ ซึ่งข้อเท็จจริงจากคดีนี้รับฟังได้ว่า นายก ไม่ใช่ นายกอไก่ เครื่องเวลาพิมพ์มันกระโดดหน่อย
ค่ะ <laughs> ต้องเว้น <laughs> ค่ะเดี๋ยวเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะ
กำลังมาด้วย
ใช่ค่ะ
ครับนายกอไก่ จอดรถไว้ ริมถนนนะ ครับขออภัย มันติดตาหน่อย ครับนายกอไก่ได้จอดรถไว้ริมถนนใต้ต้นไม้ในท้องที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ต่อมาก็ มีฝนตก พอฝนตกแล้วกิ่งของต้นไม้ ที่นาย กอไก่ เข้าไปจอดใต้ต้นไม้เนี้ยได้หักลงมา ก็ หล่นมาใส่รถยนต์ของนายกอไก่เกิดความเสียหาย นะเมื่อประกันภัยได้ชดใช้ให้นายกอไก่ไปแล้ว นายประกันภัยนี้ก็ รับช่วงสิทธิ์มาเป็นผู้ฟ้องคดี ฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น
ค่ะ
ก็มีการสู้คดีกันมาให้การกันมา ก็จนถึง ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัย ครับ เรื่องของเรื่องก็ แนวทางวินิจฉัยว่า กรุงเทพมหานครนี่มีหน้าที่ตามกฎหมายครับ จัดให้มีทางบกทางน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลรักษาทาง ซึ่งรวมถึงต้นไม้ที่อยู่ในเขตทาง และที่สาธารณะด้วยครับ เราจะเห็นเวลาเราขับรถไปมันจะ มีต้นไม้ เขาปลูกไว้เป็นจุดๆข้างทาง
อืม
ให้ร่มเงานะครับอันนั้นก็อยู่ใน
ค่ะ
กฎหมายบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของกทมในการดูแลรักษา นะครับ เหตุที่เกิดที่มันอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย อันนี้ ก็จะต้อง ใส่ใจดูแลรักษาเป็นพิเศษหน่อย เราไม่ให้มันกิ่งไม้ หล่นมาถูกผู้ใช้ทางแล้วก็เด็กนักเรียนได้ ครับแต่การวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ต้นไม้นี้ที่มันหล่นลงมา ถูกรถของผู้เสียหาย ซึ่ง ประกันภัยก็ รับช่วงสิทธิ์มาฟ้อง ต้นไม้นี้ไม่ได้รับการตัดแต่ง และมีสภาพผุกลวง เนี่ยพอดูตรงนี้แล้วก็ทำให้เห็นว่า มันขาดการดูแลรักษา
ค่ะ
ไม่ได้มีการดูแลรักษาต้นไม้อย่างเพียงพอ ประกอบกับ เมื่อฝนตก แล้วก็มีลมเราจะสังเกตเวลามีฝนแล้วมักจะมีลม แต่ลมที่มาวันนั้นน่ะ วันที่เป็นข้อพิพาทในคดีนี้ จะเป็นลมฝนที่ไม่แรง ไม่ได้มาแบบพายุครับ เป็นลมฝนที่มาแบบปกติเบาๆซึ่ง หากมีการดูแลรักษาต้นไม้ อย่างดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่เกิดเหตุกรณีเช่นนี้ได้ และกรณีนี้จึงไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ที่เกิดจากภัยธรรมชาติ เพราะว่าศาลได้ดูแล้วต้นไม้ ผุกลวงขาดการตกแต่ง จึงทำให้ วินิจฉัยได้ว่าขาดการดูแลรักษา
ค่ะ
จึงเป็นการละเลย เมื่อกรุงเทพมหานครเป็นหน่วยงานที่มี อำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาทางและต้นไม้ ที่อยู่ในทางนี้ กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐจะต้องรับผิด ต่อผู้เสียหาย ในคดี ประเภทเขาเรียกว่าคดีละเมิด จึงเป็นการกระทำละเมิด
อืม ค่ะ
ต่อผู้เสียหาย ละเมิดในกรณีคือละเมิดนั้นเกิดจากการละเลยก็คือไม่ตัดแต่งต้นไม้อะไรต่างๆให้อยู่ในสภาพดี
อื ม ค่ะ
ครับเหมือนถ้าต้นไม้อยู่ๆหล่นลงมาอย่างนี้ ก็จะมาดูว่าได้มีการตกแต่งดูแลรักษา แล้วหรือไม่เพียงใด ครับ ครับ
นี่เป็นกรณี
ก่อน
กิ่งไม้หรือว่า
กิ่งไม้หล่นลงมาใส่
กิ่งไม้หล่นมาที่รถใส่รถนะคะแต่
ครับ เพราะว่า
ในระยองก็มีต้นไม้ล้มมาทั้งต้นเลยนะคะ
หลายๆที่ ครับครับ
ล้มทับคน
แล้วก็ ถ้าเป็นแบบที่ท่านว่าก็ เขาจะไปดูจะไปวินิจฉัยดูว่าต้นไม้นั้น หน่วยงานไหนมีหน้าที่ดูแลโดยตรง
อย่างอยู่ในเขตเทศบาล
ครับก็
ก็ต้องเทศบาล
ใช่
ใช่ไหมคะ
ก็เขาก็จะดูว่ามีหน้าที่ดูแลรักษาแล้วได้บำรุงรักษาได้ตัดแต่งกิ่งอะไรหรือเปล่าเราเคยสังเกตเห็นไหมมันจะมีรถเทศบา
ค่ะ
ลต่อขึ้นไปสูงๆตัดแต่งกิ่งตรงโน้นตรงนี้
ค่ะ
เพื่อให้อยู่ในสภาพดูแลรักษาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ กิ่งไม้หล่นลงมาถูกคนใช้ทางได้
ค่ะ
ครับ แล้วก็คดีนี้จึงถือว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ดูแลรักษามีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาต้นไม้และทาง กระทำละเมิดเกิดจากการละเลยก็คือไม่ดูแล นะศาลจึงตัดสิน ศาลปกครองสูงสุด จึงวินิจฉัย ว่าเป็นการทำละเมิดและให้ กรุงเทพมหานคร ชดใช้ค่าเสียหาย ให้แก่ บริษัท ประกันที่รับช่วงสิทธิ์มาฟ้องครับ วันนั้นก็ ข้อเท็จจริงที่ว่ากระทำละเมิดนี้
ค่ะ
เป็นที่ยุติแล้วว่ากรุงเทพมหานครละเมิดจากการละเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ยัง มันมีข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นมาอีก ครับ
อะไรอีกคะ
คือการกระทำละเมิดนี้
อืม
ผู้เสียหาย จะต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำละเมิดนั้นด้วย ต้องไม่มีส่วนกระทำความผิด คือข้อเท็จจริงนี้ การที่นายก ไม่ใช่นายก นายก เขาเอารถเข้ามาจอดใต้ต้นไม้
ค่ะ
แห่งนั้นตั้งแต่ก่อนฝนตกนะฮะก่อนฝนตก ซึ่งนายกก็เห็นแล้วก่อนฝนตก
อืม
จนกระทั่งฝนตก แล้วก็ก่อนกิ่งไม้หักมา นายกก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายรถไปไหน ครับก็ ยังจอดอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้น ซึ่งที่ตรงนั้น กทมได้ติดป้ายประกาศแล้ว ห้ามจอดในเวลาเท่านั้นเท่านี้ เพราะนั้น การกระทำของนายกนี้จึงเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายด้วย
อืม
ฝ่าฝืนที่ ห้ามจอด
ค่ะ
ครับแล้วก็ เป็นความประมาทของนายก ที่มองเห็นได้ว่าจอดใต้ต้นไม้นี้ แล้วฝนตกลงมานี้อาจมีกิ่งไม้หล่นใส่รถได้
ค่ะ
แต่นายกก็ไม่ยอม ขยับ
ไม่ไปจอดที่อื่นว่าง่ายๆเถอะค่ะคืออยากจะจอดตรงนี้แหละ
ครับ ครับ ใช่
นะคะแต่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวกิ่งไม้อาจจะหล่นลงมาอะไรนะคะค่ะ
ถือว่า ใช่ คือคาดหมายได้ว่าต้องหล่นแน่
เดี๋ยวต้องหล่นแต่ยังจอดยังดื้ออยู่ใช่ไหมคะ
ก็เป็น ใช่ครับใช่จึงเป็นการกระทำโดยประมาท
ค่ะ
ของนายกร่วมด้วย
เอาอย่างงี้ พิจารณาอันนี้จะรู้ข้อเท็จจริงอย่างงั้นไหมคะเนี่ย
ครับคือข้อเท็จจริง
ต้องสืบให้ได้อย่างงั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องมีการให้การมาเมื่อฟ้องเสร็จก็ให้การมาให้การมาก็ มีการคัดค้านคำให้การแล้วก็ให้การเพิ่มเติมมาศาลก็จะพิจารณาพยานหลักฐานภาพถ่ายกล้องวงจรปิดหรือว่าอะไรต่างๆ ที่สามารถสื่อให้เห็นได้
อืม ค่ะ
และความคาดหมายเหมือนต้นไม้ต้นไม้ก็ไปดูสภาพผุกลวง ดังที่วินิจฉัยมา
ค่ะ
มีพยานหลักฐานดูได้
อืม
แล้วก็การจอดรถป้ายห้ามจอดเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้
แต่ยังยื้อต่อดื้อจอดอีกฝ่าฝืน
ยัง ดื้ อดึง
อืม <chuckles>
<laughs> ครับก็ถือว่ามีส่วนร่วมหนึ่งคือประมาทแล้วประมาทแล้วมองเห็นคาดหมายได้
ค่ะ อา อา แต่ยังทำ
เป็นการกระทำโดยปราศจาก
นะคะ
ความระมัดระวัง
ค่ะ
ครับซึ่งบ้าน ชาวบ้านก็เรียกพูดง่ายๆว่าประมาท
ค่ะ
หนึ่ง
อืม
แล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายอีกหนึ่ง
อืม
ฉะนั้น แม้ว่าหน่วยงานของรัฐจะต้องรับผิด แต่ว่าผู้เสียหายมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในเหตุการณ์นั้นด้วย ศาลจึง พิพากษา ให้ไม่เต็มนะ ก็ศาลพิพากษาให้ชดใช้
ค่ะ
25% ของค่าเสียหาย
อืม
อย่างเช่น ขอลดได้รับความเสียหายไป 100,000 และทีนี้มาฟ้องศาล
ค่ะ
ศาลก็ดูการมีส่วนร่วมในการทำผิดไอ้เจ้าที่ละเลยต้องรับผิดหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดนี้ประเด็นนี้ยุติไปแล้วต้องรับผิดแต่นี้มาวินิจฉัยเกี่ยวกับค่าเสียหาย
ค่ะ
ผู้เสียหายมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดมีประมาทมีฝ่าฝืนกฎหมายในที่ห้ามจอดอะไรเงี้ย ก็เลย พิพากษาให้ชดใช้ไป
อืม
25% ซึ่งก็ได้เป็นอุทาหรณ์ให้พวกเราได้รับฟังกันไป ว่าต่อไปเราขับรถไปที่ไหนไปจอดก็ต้องระมัดระวังด้วย ก็ต้องดูด้วยว่าที่ห้ามจอดไหม อย่าฝ่าฝืนที่ห้ามจอดเขา ว่าแต่หน่วยงานของรัฐ ก็จะต้องตระหนักในพระราชบัญญัติเขากำหนดบัญญัติไว้เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ ที่มีหน้าที่ต้องดูแลต้นไม้ดูแลทางต่างๆครับอย่างเช่นเหมือนกรณีที่กำลังสร้างทางเนี้ย
ค่ะ
กำลังสร้างทางใหม่เนี่ยได้งบประมาณมา150 ล้าน มีการสร้างทางโอ้สนุกสนานเลยคนงาน อะไรก็ขยันขันแข็งกัน
ในการขุด
ครับประมูลได้
ค่ะ
พอประมูลได้ก็มาทำอะไร ทำงานถึงตอนเย็นอะไรก็เหนื่อย เหนื่อยก็ เหนื่อยก็ พวก
เลิกงานเนี่ยคะ
เลิกงานก็กลับบ้านกัน
ค่ะ
คนงานกลับบ้านบริษัทที่ได้ก็ ละเลย ก็ไม่ได้ติดตั้งสัญญาณไฟอะไรต่างๆ
อืม ไม่ได้ดูแลให้เรียบร้อยก่อนจะ
ครับ
เก็บเลิกงาน
เพราะ ช่วงค่ำ
ค่ะ
เพราะว่าต้องติดตั้งสัญญาณไฟเป็นระยะระยะระยะเพื่อ
อืม
ให้ผู้ใช้ทางได้มองเห็นได้ว่า ทางนี้ทางเบี่ยงทางเบี่ยงไฟต้องเห็นชัด
ค่ะ
ไม่ใช่เอาโคมไฟตะเกียงมาตั้ง <laughs> มันมองไม่เห็นจากระยะ
ไกลระยะค่ะ
ครับสายตาที่มองเห็นว่าแล้วต้องมีเป็นระยะระยะด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่พอขับรถมาชาวบ้านขับรถมาโอ้ พอขึ้นมาโอ้ทำไมรถเราเบาจังลอยที่ไหนได้สะพานขาดตอนอยู่ ยังทำไม่เสร็จไง
อืม
อันนี้ก็
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
หน่วยงานที่กำกับดูแลบริษัทสร้างทางอ่ะ ก็จะต้องรับผิดไปก็จะมาดูข้อเท็จจริงด้วย ว่า ตอนขับเมาไหม <laughs> ไอ้คนขับนะ อยู่ในสภาพพร้อมในการขับไหม
ค่ะ
ก็จะมาวินิจฉัยในเรื่องค่าเสียหายว่ามีส่วนร่วมไหม แบบนี้คือถ้าป้ายติดตั้งอยู่แล้วว่า ทางเบี่ยง ให้ใช้อีกเส้นทางหนึ่งแต่ยังฝืน ฝ่าฝืนกฎหมาย บางที่เขาเรียกบืน <laughs> ก็คือฝ่าฝืนอ่ะฝ่าฝืนไปทางที่เขาห้ามแล้วก็ยังไปเงี้ยก็มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด แต่ถ้าหน่วยงานของรัฐ ที่กำกับดูแลควบคุมการสร้างทางนั้น ได้จัดให้มีไฟมีอะไรสว่างเพียงพอที่จะมองเห็นได้แล้วเงี้ย ก็อาจจะไม่ต้องรับผิดเพราะว่าได้จัดการตาม
ค่ะ
ระเบียบ ของ หน่วยงานที่ เกี่ยวกับการสร้างทาง
ค่ะ
ครับดังนั้น เราต้องระมัดระวังด้วยขับรถก็อย่าประมาท
แต่จริงๆเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นเยอะนะคะ
เยอะครับระยองเราก็มีเยอะ
นะคะแล้วก็ การที่คนที่เสียหายเนี่ย จะไปฟ้องบางคนก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
ใช่ครับ
นะคะหรือว่าโอ้ ไปทางจุดโน้นจุดนี้ไปหน่วยงานนั้นสุดท้ายคือเขาบอกว่า
โยนไปโยนมา
ไม่มีใครรับผิดชอบเขาเลยนะคะค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาหมดไปเยอะมากแล้วก็ได้รับความพิการมาด้วย
อืม ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นหากเกิดเหตุ ตามแบบอุทาหรณ์ที่มาเล่าให้ฟังนี้โทรไปเลยครับโทรไปที่ศาลปกครองระยอง โทรไปปรึกษาได้หรือโทรอยู่ท้องที่ไหนก็โทรไปที่ศาลปกครองก่อน ที่ท่านมีท้องที่อยู่ในตรงนั้น แล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาอยู่ ก็สอบถามเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังดูว่ามันจะเข้ากรณีเป็น ความรับผิดของหน่วยงานของรัฐหรือไม่ครับก็คือยังชี้แนวทางได้แต่หากเป็นความรับผิดของหน่วยงานของรัฐเราก็
ค่ะ
เขาก็จะแนะนำว่าการฟ้องมีอะไรแบบไหนฟ้องในระยะเวลาเท่าใด ซึ่งเขาเรียกว่าเงื่อนไขการฟ้องคดีหนึ่งต้องเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย
คือเจ้าตัวเขาเอง
ครับคำขอนี้ศาลต้องกำหนดได้
นะ
ศาลกำหนดได้คือสามารถสั่งให้ หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าเสียหายได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปออกโฉนดที่ดิน แล้วไปฟ้องสำนักงานขนส่งให้ออกโฉนดที่ดินให้ ก็ไม่ใช่ผิดหน่วยงานหรือว่า จะไปทำใบขับขี่รถยนต์ หน่วยงานที่ออกใบขับขี่รถยนต์ก็คือ สำนักงานขนส่ง ครับ จะไปฟ้องศาลขอให้ศาลออกใบขับขี่
ค่ะ
รถยนต์ให้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของศาล ศาลจะชี้เพียงว่าถูกผิดหรือว่ากระทำไม่ถูกต้องอย่างไร ก็จะวินิจฉัยให้กระทำตามกฎหมายให้หน่วยงานของรัฐนั้นปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย เราย้อนมาดูเรื่องไอ้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ก็ การขับรถหนึ่งก็อย่าประมาท สองอย่า เสพสุราอะไรนี้มันจะเป็นส่วนที่ทำให้เรา ผู้ประสบเหตุผู้เสียหายนี้โดน มีส่วนร่วม ค่าเสียหายได้ผ่อนแต่ลูกกุญแจกัน บางที ขับรถไปตอนเย็น เนี่ยใกล้จะเกษียณอีกแล้วเหมือนปีที่แล้ว ขับรถไปตอนเย็นทางตรงๆขากลับใครมาทำถนนเบี้ยวหมดอย่างเงี้ย ไปงานเลี้ยงเกษียณ ก็เพราะนั้นก็ เมาไม่ขับมันก็จะไม่เกิดเหตุอะไร
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่งานเลี้ยงเนี่ยพอดื่มแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะคะและสุดท้ายก็พวกเราก็จะได้ยิน
ครับ
เรื่องราวที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่มีเยอะอุทาหรณ์เยอะวันนี้
ค่ะ
ครับ
เมาแล้วไปขับ
ครับก็แล้วตอนนั้นไม่รู้สึกตัว
นะคะ อ๋อไม่เมา
ขับฟ้า
กลับได้กลับได้กลับได้
ไม่เมา ครับ คุณรู้ผมคุณรู้ไหมผมเป็นใคร
ตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง
ยังไม่รู้เลย
อันนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มาคุยสนุกสนานนะคะ
เออ ถ้าไปถามตำรวจตำรวจจะไปรู้
ไปถาม <chuckles> มีเยอะนะคะมีเยอะลืมตัว <chuckles>
<laughs> คุณจะมารู้จักผม รถย้ายทั้งโรงพักเลยนนออกไปนู่นเลยเนอะ
<chuckles> โอ้ ค่ะ
เออซึ่งคือเขาเรียกว่าสติพอขาดสติ พอขาดสติขนาดพูดกับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำตามหน้าที่แล้ว ก็ยังไป พูดแบบ เบ่งๆใส่อย่างนี้ ในขณะที่เจ้าที่ทำถูกเราก็ต้องยอมเขาขอตรวจค้นขอวัดแอลกอฮอล์ขออะไรก็ต้องยินยอมนะครับเพราะกฎหมาย
ค่ะ
เขาเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง ครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ ผู้รับช่วงสิทธิ์จากนายก ไม่ใช่ผู้รับช่วงสิทธิ์จากนายกอไก่ ก็ได้รับคือบริษัทประกันภัยนี่ก็ได้รับชดใช้ค่าเสียหายไป เพียง 25% ก็จากการ ร่วม ในการมีส่วนกระทำความผิดของ นายกด้วย ก็คือประมาทแล้วก็ฝ่าฝืนกฎหมายครับ สำหรับท่านที่ยัง มีข้อคับข้องใจข้อ ไม่รู้จะไปร้องทุกข์กับใครหรือว่ายังไม่เข้าใจหาทางออกในเรื่องต่างๆอะไรไม่ได้ที่เกิดกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ครับโทรไปปรึกษาได้ก่อนครับ ที่สำนักงานศาลปกครองระยองหรือสำนักงานศาลปกครองต่างๆที่ ท่านอยู่ใน เขตพื้นที่ครับจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาต่างๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็
เราคุยกันเท่านี้ก่อนใช่ไหมคะค่ะ
ครับ กดติดตาม
<laughs> ตอนต่อไป
สับตะไคร้ <laughs> ใบมะกรูดหอมกระเทียมด้วย
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ท่านจะไปต้มยำแล้วนะ
ครับครับขอบพระคุณมากครับ
อันนี้ขอบคุณนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการเดี๋ยว พุธอื่นๆก็อาจจะได้เจอท่านอีก
ครับ
นะคะ ค่ะเอาเป็นเรื่องราวที่เราได้ความรู้นะคะจากท่านพงศักดิ์สิงห์หล่อนะคะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองระยองขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราว มากมาย ที่ปิดบังไว้ จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป
ตา กลับบ้านเถอะ ศาลปกครองช่วยเราได้จริงๆ
อืม เรากลับบ้านกันดีกว่า